ไทยด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นคอร์สแบบหกจาน
วันนี้มาเจอใครอ่ะ
เชฟอานนท์
เต็มๆด้วยเพราะฉะนั้นก็คือตื่น
คน
เชฟนนท์
เต้นมาก แต่ก็
ที่อยู่ใน
รู้สึกว่า
The Ma เอ่ออะไรนะ
ได้ประสบการณ์ใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
มาสเตอร์เชฟ
แล้วก็
MasterChef season สามอ่ะ
รู้สึกว่า
อืม
ดีใจครับที่ได้มางานนี้ครับผม
อ๋อท่านผู้บริหารให้กี่คะแนนดีคะสำหรับมื้อนี้ ให้สิบคะแนนเลยและเชฟนะคะ
โอ้โห
ให้ตัวเองกี่คะแนนคะมื้อแรก
มือแรกผมขอสักแปดแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีอะไรได้พัฒนาเพิ่มอีกอ่ะ
อ้า ว เดี๋ยวได้รอติดตามเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟชานนท์มาก ๆค่ะกับ MasterChef Thailand กับ
ได้ครับ
Exclusive Course มื้อพิเศษจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเชฟชานนท์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้ enjoy กันต่อเพราะว่าเดี๋ยวให้เชฟเนี่ยได้เตรียมวัตถุดิบสำหรับมื้อต่อไป วันนี้ยังอยู่กับพวกเรานะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีคอร์สพิเศษนะยังมีรสชาติพิเศษต่อในเป็นเซอร์ไพรส์นะคะอีกหนึ่งรสชาติด้วย แต่ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อนได้ไหมคะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวท่านผู้บริหารทานก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันระหว่างนี้เดี๋ยวให้เชฟได้เตรียมอุปกรณ์ด้วยขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณ
คุณเนี่ยค่ะสำหรับมื้อพิเศษนะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ตัวจริงตัวจริงหล่อกว่าในหนังในในใน
เป็น special menu จากทางโฟทีนค่ะ จะเป็นเมนู
ใน
การแข่งขัน
อะไรเนี่ยเรามารอติดตามได้เลยนะคะแล้วก็
รายการ อ่า อันนี้เป็นอัน
ถ้าใครเคยดู
มีเมนูสวยๆดีจาก
นี้เดี๋ยวนะอันนี้
MasterChef อะ
ทางกระจกทุเรียนทองเหมือนเดิมนะคะ
งานอะไรเอ่ย น่าจะตลาดทุเรียน
ขออนุญาตเสริมให้นะคะแถมให้อีกสองคำอร่อยๆ
ตลาดทุเรียนของเซ็นทรัลเฟสติวัล
แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันกับเชฟชานนท์นะคะขอบคุณค่ะ
มันก็เป็น ทุเรียนทุเรียนแล้วก็ทุเรียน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 
เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเมื่อคืน ก็เพิ่งกินทุเรียนไป
ทุเรียนไปสองภูในราคาสามร้อยเก้าสิบบาท
อืม
มันสี่สี่โลอะเนาะ
ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ ขีดละ
ความอร่อยนะคะ
ขีดเก้าสิบ
ขีดละเก้าสิบ
เมื่อวานขีดแปดเก้าถูกกว่าบาทหนึ่ง
ลูกใหญ่มากมึงพูดไอ้โกรธโกรธใครเอานี่ตีพลาดได้เลย
เนี่ย อืม วิมานหนามเป็นต้น
เอ็นดูอ่ะแก
อ่า
ดูดิ ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่ไม่อยากปอกเองเลย <laughs> สภาพตอนปอกเองอะอยากซื้อเลยอ่ะ แต่เราจะไปดูหลังไม่ใช่เหรอ
และเมนูสุดพิเศษที่เป็น special menu ของเราเมนูนี้ค่ะชื่อว่าเมนูอะโฟกาโต้นะคะจากทาง
อืม ครับ
มีบุญแต่กำบังเหรอ
โปรตีนค่ะ
โถชีวิต
เรียกว่าหลักเนี่ยจะเป็นชาเขียวชาไทย
อ่า อันนี้ก็น่ากินนะ
แล้วก็โกโก้ค่ะวันนี้ขออนุญาตเป็นโอกาสในทันทีเราก็จะเซอร์ไพรส์ท่านผู้บริหารนะคะรสชาติเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
อันนี้อะไรมะม่วง สองกล่องร้อยห้าสิบ กล่องละแปดสิบบาท
น้องสาวน้อง
และ
แปด
ทำเป็นนะ
เราก็จะ top ด้วย
สองสิบหก หืม
น้องก็ทำเป็นนะ
ตัวของ
อ่าฮะ
ไอศครีมทุเรียนที่เป็นสูตรเฉพาะนะคะของทางร้านโกกี
จ้า
น้องทำเป็นเดี๋ยวค่อยมา
นั่นเองนะคะมาเสิร์ฟเป็นเมนูพิเศษเมนูนี้และปิดท้ายค่ะด้วย
ให้กิน
ผลไม้ระดับพรีเมียมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาผล
อืม
เหมือนจะเป็นบูธผล
ไม้
อันนี้อะไรไอติม
ไม้อะ
และแน่นอนวันนี้ที่เรามานะคะในงานของเราเนี่ยชื่อว่าเชียงใหม่ Durian fest จะไม่มีทุเรียนไม่ได้ค่ะ
น่าจะเป็นบูธผลไม้หมดเลยอะ
เนี่ยเขาก็บอกเลยเชียงใหม่ Durian fest
วันนี้เราปิดคอร์สสวยๆนะคะด้วยทุเรียนระดับพรีเมียมเป็นเกรดส่งออกเลยนะคะ อันนี้จากกระหนกทุเรียนทองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านเดี๋ยวเชิญ enjoy กันได้เลยค่ะ
ให้หนูชิมฝีมือพี่ชานนท์ได้ไหมคะ
เขาให้กรรมการ
หนูเป็นกรรมการให้ได้นะ
จ้ะงานมันจัดถึงวันไหนวะ นี่
ถึงสิบสอง
ฮะ
ถึงสิบสอง
โอ้เออถึงวันหยุดครบเราพอดีสิบสอง
วันหยุดเราเหรอ
ใช่
หมดการชีวิต
หมดการชีวิตในวันที่สิบสองนะจ๊ะ